เมื่อคืนผมฝันร้ายอะหลง ผมฝันว่าผมเผลอกดสุ่มเซียว และได้เซียวซิน พูดถึงฝัน เมื่อคืนผมฝันว่า ผมกดโลต่อไปเนี่ย ผมกดโลต่อไปเนี่ย ผมได้จีน ผมได้จีน เออ คือแบบ เก็บไปฝันเลยเว้ย คือแบบ เก็บไปฝันว่าเนี่ย กดโลต่อไปกดวันเนี้ย เนี่ยกดวันเนี้ย ขึ้น stream วันเนี้ยแล้วกดวันเนี้ย คือได้จีนด้วย เออ คือแบบ ไอ้เชี่ยเริ่มชักไม่อยากกดแล้วสิ เอาไหมจีนไหมอ่ะไปดูดูกันว่าฝันเป็นจริงป่ะไป เฮ้ย ไอ้เหี้ยเป็น เอ้า
นี่ ที่สอง <laughs> เหมือนฝันพี่จะไม่เป็นจริงนะ
ฝันที่ไม่เป็นจริงครับผม
แต่ก็ดีนี่
ขอบคุณฝันเมื่อเช้ามืดมากๆครับผม
หรือเปล่าวะ
สี่สองกูมาแล้ว <laughs>
ที่สองเฉินทำอะไรได้พี่
ทำอะไรได้ สี่สองก็เพิ่มระยะเวลาอันตินานขึ้นหกวิครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายน้ำแข็งนะครับผม เอ้ยเพิ่มความแรงคีของความเสียหายน้ำแข็งนะครับ ก็คืออันติก็จะแรงขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าโลที่ออกเนี่ย จะไม่ถึงแปดสิบโลด้วย เพราะ เอ้ยไม่ถึงเจ็ดสิบโลด้วย เพราะเมื่อคืนนั่งนับอยู่
น่าจะสักห้าห้า
เนี่ย หกเก้า เท่าไหร่
ห้าสี่
ห้าสี่ ห้าห้า หก ห้าเจ็ด ห้าสิบแปดห้าสิบแปดโล
ห้าสิบแปด
แล้วก็ไม่หลุดเลทด้วย ไม่หลุดเลทครับ
ว้า
ไม่หลุดเลทแม่เฉินสามตัวติดอะ
ว ไม่รุดเลทสามรอบล่ะ
สามตัวติดอะแม่เฉินคือรักผมมากเว้ย นี่โชว์เลยนี่เห็นปะ
นี่แหละลูกรักคนใหม่
เนี่ย คือ รอบแรกคืออันนี้มีการันตี พอมีการันตีเสร็จปุ๊บก็ไป อ่า ไปกดโลที่เหลือ กดโลที่เหลือก็คือ อันนี้ก็ไม่มีการันตี แล้วก็มา มาตัวล่าสุดไม่มีการันตี ไปทุกคนแยกย้ายความดีไลท์เดียวทุกคน